โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Legends นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครของ Trunk กับ Mai นะครับ เป็นตัวละครของ Mai ที่มา assist ช่วยนะครับ เป็น Trunk กับ Mai นั่นเองของภาค Future Saga ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เอามา buff ให้กับทีม Future ให้มันเก่งขึ้นไปอีกนะครับ เป็นตัวละครสีแดงนั่นเองแล้วมันเก่งมากๆนะ เป็นตัวละครสาย damage กับสาย support ไปในตัวนะ คือผมลอง test มาแล้วโคตรเก่ง แล้วก็เท่มากชอบมากๆด้วยสำหรับตัวผมเองเนี่ย ชอบ passive skill มันมากนะ พวก skill พวกการ์ดอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเท่แล้วก็เก่งไปในตัวเออชอบมากๆนะ นั่นแหละนะครับ ก็จะมาดูกันว่า passive อะไรอย่างเงี้ย พวก unique skill main อะไรอย่างเงี้ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนจะไปเล่นจริงกันในคลิปนี้ใน PVP ของเรานะครับ แล้วก็ main นะครับ เวลากดใช้นะครับจะเป็นการจั่วการ์ด ultimate นะครับรีคิยี่สิบนะครับ บวก damage ultimate damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ เอ่อ แล้วก็ใช้ได้ก็ต่อเมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบห้า วินาทีในเกมนะครับ ส่วน Z Ability ก็ buff ให้กับทีม Future นะครับ อืม นะ หก ดาวเป็นทีม Future กับทีมของ Vegeta Family นะครับ สอง ทีมนะ buff ทั้ง เอ ที เค Defense เลย ดีจัดๆนะครับ แล้วก็ Unique Skill อันที่หนึ่งนะครับ มันจะเป็นการตีแรงขึ้นนะครับ ตีใส่ tag Android แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่สามารถยกเลิกได้นั่นเอง ก็คือเจอหน้า Android อย่างเงี้ย เจอพวกเซลล์พวก Android สิบแปด สิบเจ็ด นี่คือจะตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม แล้วก็ แล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้จะทำงานนะครับ เมื่อตัวละครตัวนี้นะครับ ลงมาในสนามรบของเรานะครับ เวลาเปลี่ยนตัวลงมาเล่นนั่นแหละนะ ก็จะเป็นการจั่วการ์ดนะครับ การ์ดเขียวขึ้นมือนะครับ สามารถทำงานได้หนึ่งครั้งนะครับ ก็คือสมมุติเราเปลี่ยนลงมาปุ๊บเนี่ย เด้งการ์ดเขียวขึ้นมือเลยหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะทำการจั่วการ์ดเร็วขึ้นหนึ่งเลเวลนะครับ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีนั่นเอง เวลาเปลี่ยนตัวลงมานะครับ ก็จั่วการ์ดเร็วขึ้น สิบห้า สิบห้า วินาทีนะครับ ดี แล้วก็ยิ่งมันทำการโจมตีนะครับ ยิ่งทางตัวนี้ทำการโจมตีเนี่ยนะ ทุกครั้งที่มันทำการโจมตี Strike Art หรือว่า Blast Art นะครับ มันจะ buff damage สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนของเรานะครับ รวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับ ที่ติดใน tag ของ Future กับ tag Vegeta Family ก็จะเหมือนกับ Vegeta Blue ภาค Future แหละครับ Vegeta Blue สีม่วงนะ ก็คือยิ่งตีเยอะยิ่ง buff เอ ที เค เยอะนะครับ ให้กับทั้งเพื่อนแล้วก็ทั้งเราเองนะ เป็นเวลา เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ เวลากด Blast Art แล้วก็ Strike Art แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการรีคินะครับ เป็นจำนวน สามสิบ หน่วยนะครับ ถ้าหากว่าตัวละครตัวนี้นะครับทำการเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ ก็สมมุติว่าเราเนี่ยทำการเปลี่ยนทั้งออกไปเนี่ยเป็นตัวละครของโรเซ่ลงมาในสนามแทนใช่ไหมก็โรเซ่เนี่ยจะได้ buff คิเพิ่มอีก สามสิบ คินะครับ ก็คือ ลงเสร็จปุ๊บต่อ combo ได้เลยนะครับโคตรดีนะครับประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะส่วน unique สองนะครับอย่างแรกเลยจะเป็น buff ที่ติดมาตั้งแต่เริ่มเกมนะครับเป็น buff damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยนะไม่สามารถยกเลิกได้นะครับ buff damage ทั้งหมดเลยแล้วก็ buff กัน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่สามารถยกเลิกได้เหมือนกันนะโคตรดีแล้วยิ่งเมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับ Trunk ตัวนี้จะเก่งขึ้นนะครับเมื่อเวลาผ่านไปยี่สิบวินาทีเนี่ยมันจะบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับไม่สามารถยกเลิกได้เมื่อเวลาผ่านไปสามสิบห้าวิจะลดค่า cost ในการใช้ strike art นะครับในการใช้ทุกทุก art อะทุกทุกอย่างเลยครับทั้งการ์ดฟ้าการ์ดเขียวการ์ดหมัดการ์ด blast นะครับแล้วก็ ไม่สามารถยกเลิกได้ด้วยนะครับโคตรดีนะก็คือลด cost ทุกอย่างให้มันใช้ได้ถี่ขึ้นเจ๋งมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเวลาผ่านไปห้าสิบวินะครับจะบวก damage ให้กับเพื่อนนะครับทั้งเพื่อนแล้วก็ทั้งเราเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่สามารถยกเลิกได้เช่นเคยนะครับดีมากๆเลยนะเออก็คือสรุปเลยก็คือมัน อยู่เกมยาวจะเก่งนะครับ buff ลด cost buff damage เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลนะ เป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆนะครับนั่นแหละประมาณนี้สำหรับ skill ของมันทั้งหมดทั้งมวลนี้นะไม่รู้ว่าพูดยาวไปหรือเปล่านะครับถ้าใครงงก็สามารถถามได้ละกันนะงั้นก็โอเคละกันอย่าให้เสียเวลาอย่ารีรอช้านะครับไปเราไปลอง test ในเกมจริงดีกว่าว่าเล่นใน PVP เนี่ยมันจะเก่งกาจแค่ไหนนะครับงั้นก็โอเคไปลุย มากันที่เกมแรกนะครับเจอกับทีมฟิวเจอร์ด้วยกันเองและคือเรา <laughs> ทีมเราแบบดาวน้อยกว่าเขานะเออผมมีแบ็คสีเขียวดาวแค่สามดาวเองนะครับก็คืออยากจะหาเพิ่มแต่ว่าไม่ได้ไงก็ต้องทนเล่นไปก่อน นะครับฝั่งเขาเป็นทีมฟิวเจอร์เหมือนกันแล้วก็มี แอล เอฟ โรเซ่ด้วยนะครับแล้วก็มีโรเซ่สีเขียวตัวเก่าที่ดาวแดงเจ็ดดาวแล้วด้วยโอ้โห โหดจังวะ <laughs> มาครับ Trunk and Mai ครับ My Assist โอเคครับมา เฮ้ย จริงตัวมันเก่ง late game นะครับตัวนี้โอ้ผมไม่น่าเลยว่ะผมรีบไปหน่อย โอ้แรงใช้ได้ เบต้ามายังไม่อยากให้ช้างรีบตายนะครับทางนี้คือมันช่วง late game มันจะเริ่มเก่งแล้ว โอ้โอ้โอ้ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วโอ้โอ้โอ้เบาหน่อยเพื่อน <laughs> ฉันจะตายแล้วล่ะ เอ้ยจุ๊บจุ๊บแหลกๆอะไรวะเนี่ย โอเคเขากดการ์ดเขียวแล้วนะครับ stack ได้สองครั้งเนาะ สวยงาม ชึบ อ้าว ปิงอะไรวะเนี่ย กัดฟ้าไปก่อนฮะ น่าจะเจ็บระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันโอเคเซลล์มารับแทน เราเอาให้ทั้งไมค์มาเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกันก็ดีนะตรงนี้กดการ์ดเขียวไปก่อนครับ เอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยโดนแล้วไง เบต้าตายฟรีด้วยอย่างงี้ครับโอ้ไม่น่าเลยครับผมเปลี่ยนไม่ทันว่ะ เสียดายแย่เลย แย่มากครับ โอ้สวย มาโลเซ่สวัสดี คู่อริของเรานี่นะ ชึบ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  ultimate เลยครับผม ปกป้องอนาคตของเราเอาไว้ Trunk Mai มา ตายไหม ultimate จะแรงพอหรือเปล่า ไปเครื่องดาบฟึบฟับ มาเซนโค ตายเลยครับ เยี่ยมมาก แรงจัดๆเลยฮะ โอเค สวยๆ แบบนี้ เออเราเอาดราก้อนบอลเข้ามือก่อนก็ได้นะครับ จะได้มี อาร์ อาร์ ไว้กดใช้ แต่แม่งเออไม่ทันว่ะ เราไม่น่าไปกดบาสน่าจะกดการ์ดฟ้าเนาะอย่างเงี้ย โอ้โห โอเค โอเค <laughs> ผมโดนแล้ว โอ้ผมผมพลาดว่ะ น่าจะกดการ์ดฟ้าเพื่อเอาดราก้อนบอลนะฮะ แย่แล้วครับ แบบนี้แย่แล้ว อันตรายมากเลย อืม ผมไม่อยากให้ Trunk Mai มันโดนอ่ะ ผมว่าเขากด อาร์ อาร์ ได้เลยเวลา Trunk Mai มาแล้วอ่ะ มา ได้เวลา showdown ครับ standard คนเดียวเน้นๆ เอ้ย น่าจะหลบอ่ะ <laughs> ลืมไปเขามีการ์ดฟ้าอยู่ ตายปะเนี่ย โอ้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 โห เกือบตาย เฮ้ย เดี๋ยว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 กดพุ่งทำไมล่ะเนี่ยฮะ โอ้โอ้ปิงปิง <laughs> ปิงมากครับ อุ้ยทั้งทั้งนี่แรงมากเลยนะเนี่ย Last man standing ครับ โคตรแรงบอกเลยว่าแรงจัดจัด โคตรแรง แรงมากๆ ไม่ตายด้วย โอ้ไม่ทันครับ แบบนี้ไม่ทันไม่ทันไม่ได้ โอ้เรียบร้อยตาย โอ้โหไม่แต่เมื่อกี้ Trunk Mai damage มันแรงมากเลยนะ แรงจะจัดเลยครับ ขนาดแค่สามดาวอ่ะ เออ แต่ผมแพ้ว่ะ นะครับ เราไม่เจอกับทีมของ Regeneration นะครับ เกมที่สองแล้วนะ เกมแรกเราแพ้ไป เกมสองจะว่าไง จะสามารถชนะได้หรือไม่นะครับ นะ ผมเริ่มชินกับ Trunk Mai แล้วครับ รู้สึกว่าชอบตัวละครตัวนี้มากเลย มัน มันตีแรงนะ ช่วง late game นี่คือตีแรงมาก ยิ่งตีเยอะมันยิ่งตีแรงอะครับ แล้วก็คือแบบว่าการ์ดเขียวก็ดี รีคิรีเลือด เพิ่ม damage ต่างหากด้วยครับ แล้วก็ ultimate ก็โคตรแรงเหมือนกัน คือดีหมดเลยตัวเนี้ยดีมากๆนะครับ เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ แอล เอฟ แต่แม่งรู้สึกว่าดีจัดๆเลยครับ ไป back เหมือนเดิม ทีมเดิมมั้งเนี่ย ทีมเดิมไหมล่ะ ทีมเดิมแหละ จัดไปครับ <laughs> ทีมเดิมเลย แก้มือ แก้มือ มา เกมที่สองของเรานะครับ การ์ดเขียวไปก่อนเลยครับผม เพื่อจะเอา stack ultimate damage เข้ามา ชึบ โอเค ชึบ แบบนี้ โอเค เขาตัดไปแล้วฮะ เราก็อย่างนี้เลยแล้วกัน กดอีกรอบหนึ่ง แบบหล่อเท่ พลังแห่งความ <laughs> โอ้โห แรงจัด อุ้ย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 โอ้โห เล่นทีเผลอนี่หว่าไอ้ห่า อะไรวะเนี่ย อย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับ Demon King พิโลมาแล้ว ยี่สิบเอ็ดมาอ่าฮะ ultimate การ์ดฟ้าเข้าไปกด main รีตัวละครเร็วขึ้นโอเคครับเขาก็กด main เหมือนกัน โอเคสวย ชึบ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  back มา เอาไอ้โอ้โหช้าจังวะแต่ไม่ตายวะ โอเคครับเปลี่ยนร่างก่อน Demon King พิกโลมาแล้วมันแหลกๆอะไรวะเนี่ยฮะ ยี่สิบเอ็ดมาไหม ไม่น่าทันอยู่แล้วล่ะโอเคสวย สุ่มให้ชนะก็ก็ดีแหละครับขอให้มันห้ามสุ่มโดนแล้วกัน โดนไหมโอเคเยี่ยม ตายไปหนึ่งครับเหลืออีกสอง เมื่อกี้ตอนจังหวะแรกนี่คือ Trunk Mai โดนบาสอาร์จากยี่สิบเอ็ดเขียวโคตรแรงเกือบตายอ่ะโดนสองดอกแม่งเอ้ย ตัวมันบางครับแต่มันก็แรงจริงอ่ะมันบางแต่มันแรงนะไม่ใช่ตัวละครสายแท้งเลยเท่าไหร่ เดี๋ยวสวย โอ้รอเนี่ยรอนานมากเลยครับ โอ้โหโอ้โหบาสอาร์ตอย่างนี้เลยอ่ะบาสอาร์ตจะแรงไปไหนวะ โอ้ยตายเลยครับแบบนี้ คือแบบแรงมาก นี่เราทำอะไรของเธอล่ะฮะ อึ๊ช ชึบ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 โอเคยี่สิบเอ็ดมาครับ เหลือยี่สิบเอ็ดเขียวตัวเดียวแล้วจังหวะนี้ สวยงามจังหวะนี้แหละทั้งไปเลยกอบกู้อนาคตยังไงล่ะ ปกป้องอนาคตตายปะไม่น่าตายครับแต่คิดว่าแรงพอตัวเหมือนกันนะ ดูซิความแรงมันจะขนาดไหน ไปเลยมาเซนโค อุ้ยแรงจัดๆครับ ชื่อแบบนี้ ชื่อแบบนี้ สวยงามเรียบร้อย เมื่อกี้คือที่โรเซ่เปลี่ยนตัวไวเพราะว่าได้ผลจาก Trunk นะครับเพราะว่า ultimate Trunk เนี่ย มันจะลด cooldown ตัวละครในการเปลี่ยนตัวของเราครับโคตรดีเป็นตัวละครสาย support แล้วก็สาย damage ไปในตัวนะแต่มันแทงไม่ได้นะเออมันบางแต่แม่งแรงมาก มันแรงมันก็แบบมันดีอ่ะเออผมว่ามันดี ข้อเสียคือบางครับแต่หลักๆคือมันดีภาพรวมอ่ะนะ support เพื่อนได้ทั้งแง่ของการเปลี่ยนตัวไวขึ้นนะครับซับ damage เพื่อนก็ได้นะรีคีก็มีเหมือนกันการ์ดเขียวแม่งได้แบบได้คีห้าสิบคีอะครึ่งหนึ่งเลยอ่ะแล้วคือการ์ดเขียวมันคือ ได้ใช้แน่ๆเวลาทั้งลงสนามนะมันได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วครับการ์ดเขียวนะโคตรดี มาเกมสามต่อเลยแล้วกันนี่เกมสามเจอทีมฟิวเจอร์ ผสมฟิวชั่นด้วย <laughs> ฟิวเจอร์ฟิวชั่นนะทีมของตัว F นั่นเองเออตัว F จริง <laughs> ดูชื่อเขาดิมีชื่อตัว F ด้วยเออฟิวเจอร์ฟิวชั่นฮะ เอาล่ะวะยังไงดีเนี่ยทีมนี้ไหวไหม มาครับ โอเคบีโต้ไม่อยู่นะฮะดีครับ โอ้สวย ไปเลย Trunk ผมชอบท่า side step มันมากเลยแม่งกระโดดจิ้วๆอย่างเงี้ย <laughs> ท่าโคตรเท่เลย กุยต้าอะไรไม่ให้เคาน์เตอร์หรอกนะมาไม่ กลุ่มมือเข้าไว้ นี่แหละปกป้องอนาคต มีไรของเราชึบมาโรเซ่มา ชึบแบบนี้ โอเคสวยงามครับ เซลมาไหมเซลมาแหละไม่มาไม่ได้แล้วไม่งั้นเพื่อนตาย ชึบแบบนี้ชึบชึบ ชึบชึบจบการ์ดเร็วขึ้นยังมีอีกมันยังมีอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งการ์ดอย่างนี้แหละดี โอเคครับรอหลอดหลบนะฮะ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยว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  โอ้โหไม่น่าเลยครับ Trunk Mai กูโดนเล่นงานแล้วไง โอ้โอ้โอ้ my god Trunk and Mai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  โอ้ฮิวเลยครับต้องฮิวด่วนๆฮิวไปแล้วนี่โอเคฮิวได้อยู่สวย Ultimate Rising Rush สวยงามครับ ดีที่เขาไม่ได้เปลี่ยนตัวละครลงมาหลบต่อเมื่อกี้นะเออถือว่าเราโชคดี <laughs> ไม่งั้นนี่ผมแป๊กเลยอะเมื่อกี้ได้อยู่ครับ ไป นี่คือท่าของ Trunk เขียวในดกคังไงล่ะ Shining Slash ท่าแม่งเท่สัตว์ผมอย่างชอบ Trunk ตัวนี้เลยวะแม่งเท่มากอะ ชึบ ชึบ โอ้ my god ฟ้าแล้วกันนะ เราเสียโลเซ่เราเสียแบ็คเขียวไปครับไม่เป็นไรครับ แต่ปัญหาหลักตอนนี้คือเซลล์แม่งไงแหละ มีสองชีวิตโอ้สุ่มโดนเจ๋งเมนเลยครับเพื่อจะได้ฮิวกลับมา ดี โอ้โหดวงช่วยอะเนี่ยอย่างเงี้ยขอโทษนะเพื่อนแต่ดวงฉันลำฉันมาว่ะ สวยงามครับ Perfect Dot เยี่ยมไปเลย เอาละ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  เราต้องผมขอกด tackle แล้วกันนะ โอ้ผมกดช้ากว่าเขาว่ะ แม่งเอ้ยแต่วันเนี้ย เอา โอ้สวยงาม ไปทั้งใหม่ ไปเลยจังหวะนี้แหละฝับฟันดาบ <laughs> ผ่าครึ่งหน้าโกเกต้าอย่างรวดเร็ว เอ้าโอ้โหโดนตบครับ เซลแม่งตบทั้งเรียบร้อยไม่นะไม่ได้โชว์ ultimate card เลยอะ มาลำดาบ เขากด main แล้วครับเขามีการ์ดฟ้าบนมืออยู่หนึ่งใบ โอเคหลบไม่ทันครับอืมแรงแรงแรงแน่นอนแรงแน่ๆอุ้ยเกือบตายว่ะ ผมน่าจะกดหมัดไปเนาะ เอาอีก พุ่งไม่ได้เหรอพุ่งไปต่อยไม่ได้เมื่อกี้ทำไมพุ่งต่อยไม่ได้วะน่าจะกดถอยมาก่อนเนาะ ตายโง่ๆเลยครับแม่งเอ้ย อุตส่าห์ได้เปรียบแล้วอ่ะเมื่อกี้คือแบบ เมื่อกี้ผมพุ่งไปต่อยใส่หน้าเขาไม่ได้อะกด Strike Art ไปแล้วนะ โดนต่อยแถบธรรมดาตายเฉยเลย นะครับเกมท้ายแล้วครับผมนะเกมนี้ก็เจอกับทีมของ ทีมอะไรฟิวเจอร์แหละแต่ว่าขาดขาดหายหายหน่อยนะครับ มีเซลล์สร้างสองเซนไคด้วยไปทั้งใหม่แบ็ค แล้วก็ ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าครับ เอาเปิดประเดิมไปด้วยโกคูแบ็กโรเซ่ไปก่อน แล้วก็แบ็ค เขียวแล้วก็ทั้งใหม่อย่างนี้ครับน่าจะดีกว่า มา สวัสดีทั้ง โอ้รอเนี่ยเจ๋งครับโอเคเขารอจำไว้ โดนแล้วเนี่ย damage แรงมากนะเนี่ยโคตรแรงอะ ฟันทีเดียวครึ่งหลอดการ์ดเขียวมาแล้วครับ <laughs> โดน Shining Slash แล้วต้องเปลี่ยนตัวไม่งั้นแรงแน่นอนครับแรงแน่ๆผมบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าเบานะแรงนะดูดิ เกือบครึ่งหลอดนะเนี่ย โอเคครับ ถือว่าเราหลบแบบ perfect dodge นะเนี่ยเจ๋งครับ มาการ์ดเขียว กุมมือกุมฝัน ไปกันเถอะทุกคน Shining Slash รับนี่ไปอีลีแบ็กตายแน่ตายปะวะตายไหมเนี่ย อู้ไม่ตายแต่เกือบ โอเคเปลี่ยนร่างแล้วครับดี เปลี่ยนมา ชึบ ชึบดีครับ โอเคสวยงามตามท้องเรื่องโรเซ่มา ได้คีย์เพิ่มนะครับ โอเคอย่างนี้แหละดีครับ ทั้งไม่ต้องมาไม่งั้นโกฮังตายแน่นอนเปลี่ยนมา นั่นแหละเยี่ยม โอเคก็น่าจะครึ่งหลอดได้ตรงนี้นะครับอืมเจ็บอยู่แหละ ไปบีบคอเอ้ยโอ้ไม่ใช่ครึ่งหลอดเกือบตายมันบางไงเออนึกว่ามันบาง เกือบตาย โอ้เขา perfect dodge ว่ะ อ้าวสวยดีอย่างเงี้ย เยี่ยมไปเลยครับ เขาเล่นพลาดนะอย่างเงี้ย ตายซะทั้งไม่ไม่ทันได้ ultimate card เลยเลยครับเรียบร้อย ฮะ โอ้ผมไม่ทัน <laughs> เงย มัน ping อะไรไม่รู้มันแบบจังหวะมันแบบ มัน cooldown อะครับมัน delay ไม่ใช่ cooldown พูดผิด delay จังหวะผมทำทำไม่ถูกไง ดูไม่ออก สวยงาม สวยงามเนี่ยมัน delay เนี่ยจริงๆผมกดไปก่อนตรงนี้แล้วมันแล้วมันแบบรอก่อนช่วงหนึ่งด้วยนะโคตรงงเลย นั่นแหละไปเลย ทางไม่ อนาคตของเรา เฮ้อคุณโกฮังครับนี่ขอโทษนะนี่คือการฝึกฝนใช่ไหมไม่อะกูว่ายิงขนาดเนี้ยมึงตาย <laughs> ปาดาบใส่พี่โกฮังเฉยเลยอ้าวมึงฆ่าโกฮังเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับเขาเสียเราเล่นที่หนึ่งไปแล้วครับมากด ฟื้นฟูนฟื้นฟูนยังไงล่ะฟื้นฟูนยังไงล่ะคุณโกฮัง ฝับฝับฝับ ดาบแทรกหน้าโกฮัง นั่นอาจารย์มึงนะเว้ยทางจานเย็น อาจารย์มึงนะมึงฆ่าอาจารย์มึงเหรอ ตายไหมอ้าวสุ่มโดนด้วย อาจารย์ อาจารย์ชอบชอบชอบดาบแทรกหน้าเรียบร้อยฆ่าอาจารย์ตัวเองด้วยดาบ นี่ท่าโพสตอนชนะโคตรเท่ครับ บอกเลย ท่าโพสมันเท่มาก ผมโคตรชอบ Trunk Mai ตัวนี้เลยว่ะจริงนะ ท่าโพสของ Trunk นี่คือเป็นท่าโพสในอนิเมะแล้วก็ใน ในโดกคังนี่คือเป็นตัวละครสีเขียวตัวเก่านะครับเป็น Trunk เขียวตัวเก่า ที่ไม่ใช่โดคังเฟสเออท่าแม่งคือใช่เลยเว้ยท่าเนี้ย นั่นแหละเท่มากนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปของการโชว์ตัวละครของ Trunk and Mai นะครับก็อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างก็ปกตินะครับคลิปนี้ก็ได้โชว์ตัวละครของ Trunk มาอยู่ระดับหนึ่งนะครับได้โชว์ในการโจมตี damage อะไรเงี้ยก็ได้โชว์อยู่หลายด้านนะถือว่าเก่งเลยแหละผมว่านะครับก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เหมือนเดิมว่ามันเก่งไหมชอบหรือเปล่ามีอะไรเสริมเพิ่มเติมก็บอกกันมาได้นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ฟู